แน่คิดถึงกันใช่ไหมล่ะครับ ก็แหมหายหน้าหายตากันไปประมาณ 2 เดือนเต็มๆกันเลยนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับ ที่ตัวผมเนี่ยชอบหายหายมาหายหายไปอย่างนี้บ่อยๆนะครับความจริงแล้วเนี่ยคือว่าผมตอนนี้นะครับในช่วงเวลาปัจจุบันเนี่ยตอนนี้ผมกำลังฝึกสอนอยู่นะครับ หากใครไม่เข้าใจคำว่าฝึกสอนเนี่ยก็หมายความว่าตัวผมเนี่ยนะครับเรียนวิชาชีพครู ซึ่งวิชาชีพครูเนี่ยจะต้องมีการฝึกสอน 1 ปีเต็มๆนะครับทำให้ในช่วงเวลานี้เนี่ยผมไม่ค่อยมีเวลาเข้ามาเล่นเกม หรือว่าได้ทำเวลาส่วนตัวสักเท่าไหร่นะครับ แต่ในวันนี้เนี่ยในวันที่ผมได้สามารถเข้ามาเล่นได้นะครับคือวันที่ผมได้เคลียร์ตารางงานของฝึกสอนผมเสร็จหมดแล้ว แล้วก็ให้คะแนนเด็กนักเรียนของผมเสร็จสรรพหมดเรียบร้อยแล้วครับ ก็เลยมีเวลาได้เล่นเกมกัน แล้วคราวนี้ในอีกเหตุผลหนึ่งเลยนะครับ ซึ่งเป็นเหตุผลที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คือ Minecraft PIXELMON มันมีแค่เวอร์ชัน1.12 ครับ แล้วผมเบื่อ 1.12 ครับ คราวนี้เนี่ยต่างที่เราทราบกันดีนะครับว่า PIXELMON ในเวอร์ชัน 9.0.5 นะครับ ได้อัปเดตมาเป็นเวอร์ชัน 1.16.5 นะครับ เปลี่ยนจาก Minecraft 1.12 เป็น 1.16 ซึ่งแน่นอนครับว่าการเปลี่ยนแปลงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนั้นเกิดขึ้นมากมายอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ และแน่นอนครับว่าตอนนี้ผมได้ข่าวมานะครับว่ามีเซิร์ฟเวอร์หนึ่งครับกำลังจะเตรียมเปิดเป็นเซิร์ฟเวอร์ 1.16.5 ในไทยเป็นเซิร์ฟเวอร์แรกนะครับ ผมไม่บอกนะครับว่าชื่อเซิร์ฟอะไรแต่ชื่อเซิร์ฟว่า
พิก้านะครับ
คราวนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปตะลอนทัวร์เซิร์ฟเวอร์ของต่างชาตินะครับหรือคือที่เราเรียกกันว่าฝรั่งนั่นเองนะครับว่าในเซิร์ฟเวอร์ต่างชาติ Minecraft เวอร์ชัน 1.16.5 ที่เป็น PIXELMON เนี่ยมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันบ้าง จริงๆแล้วเนี่ยผมได้อัดคลิปเอาไว้นะครับคือ <coughs> ขออภัยครับ เป็นการ กล่าวว่าจะอัดเป็นดูว่าผมเล่นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ผมทำคลิปหายครับ มันเลยเหลือแค่ส่วนใดส่วนหนึ่ง ซึ่ง มันเป็นแค่ส่วนเดียวครับ มันไม่ได้เห็นภาพรวมทั้งหมดที่ผมเล่นนะเนาะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดสรุปคร่าวๆกันนะครับว่าในเวอร์ชัน 1.16.5 นั้นมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ อันดับแรกสุดเลยนะครับที่เป็นอันที่เห็นชัดมากที่สุดเลยก็คือเรื่องของตัวเกมที่เป็นวานิลานะครับ ก็คือตัวเกม Minecraft ปกตินั่นเองเนาะ เนื่องจากว่ามันค่อนข้างจะอัพข้ามเวอร์ชันมาหลายเวอร์ชันพอสมควรนะครับ จาก 1.12.5 เนาะให้กลายเป็น 1.16.5 เนี่ยมันค่อนข้างจะก้าวกระโดดมากๆนะครับทำให้gameplay ต่างๆของ Minecraft นะครับนั้นถูกปรับปรุงอย่างเห็นได้ชัดอย่างแรกที่ผมชอบที่สุดก็คือตัวกล่องนะครับ หากสังเกตเนี่ยจะเห็นว่ากล่องผมมันสามารถวางซ้อนกันติดกันอย่างนี้ได้เลยนะครับนี่คือสิ่งที่ดีนะครับ รวมถึงมีการเพิ่มแร่ต่างๆ อย่างเจ้ามันชื่ออะไรนะ Netherite นะครับที่สามารถอัปเกรดอุปกรณ์พวก pickaxe ขวานเขวอะไรพวกนี้ให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เปลี่ยน biome ต่างๆ รวมถึงเปลี่ยนสภาพแวดล้อมต่างๆของตัวเกมนะครับให้มันดียิ่งขึ้น แล้วก็รู้สึกว่าเราเล่น Minecraft ปกติในการเล่นกับ PIXELMON ควบคู่กันได้อย่างสนุกนะครับ คือมันปกติเนี่ยผมเป็นคนเล่นที่เล่น PIXELMON ชนิดที่แบบก็เล่นแค่ PIXELMON นะครับผมจะไม่ค่อยสนใจตัวเกมวานิลาเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้พอหลังจากปรับใหม่เนี่ยผมรู้สึกว่า ตัวเกมวานิลาหรือตัวเกม Minecraft เนี่ยมันน่าสนใจมากนะครับผมเลยเริ่มที่จะชอบเวอร์ชันนี้แบบสุดๆเลยเนาะอันนี้เป็นเรื่องแรกที่เปลี่ยนไปนะครับ ครับผมและในสิ่งต่อมาที่เปลี่ยนไปใน PIXELMON 1.16.5 นะครับ ก็คือตัว mod ของเกมนั่นเองนะครับ เปลี่ยนหลายอย่างมากครับ เปลี่ยนจนตัวผมเองยังรู้สึกงงๆอยู่นิดนึงเลยนะครับอ่ะเริ่มจากอย่างแรกเลยนะครับ อย่างแรกสุดก็คือเจ้าโปเกบอลครับ โปเกบอลจะเปลี่ยนเอฟเฟกต์การดูดโปเกมอนเข้าไปนะครับ เห็นไหมที่ผมดูดไปเมื่อกี้มันจะเป็นเอฟเฟกต์แดงๆถูกต้องไหมครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปและคิดว่าทุกคนน่าจะชอบเหมือนกันนะครับ เราไม่ต้องใช้ค้อนในการทุบโปเกบอลอีกต่อไป หมายความว่าเมื่อเราเอาแอปพลิคอนนะครับมาปลูกและเผาเสร็จเนี่ย เราจะได้เป็นแอปพลิคอนเผาใช่ไหมแล้วเอาแอปพลิคอนเผานั้นเนี่ย ไปทำการ craft เป็นโปเกบอลเนี่ย มันจะเป็นฝาบอลแบบลิตที่ถูกทุบมาให้แล้ว ก็คือเราสามารถเอาไป craft เป็นโปเกบอลได้ทันที นั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนไปในอันดับแรกนะครับ โปเกบอลจะเปลี่ยนวิธีการ craft เนาะ อย่างต่อมานะครับที่เปลี่ยนไปก็คือการปลูกแอปพลิคอนครับ แอปพลิคอนในเซิร์ฟเวอร์ 1.16.5 นะครับ จะไม่เป็นต้นเล็กๆ แบบที่พวกเราเคยรู้จักกันแล้ว มันจะกลายไปเป็นต้นไม้ต้นใหญ่เลยนะครับ เป็นต้นไม้ต้นใหญ่ซึ่งผลของแอปพลิคอนเนี่ยจะอยู่ตามใบไม้นะครับ ให้เราคลิกขวาเก็บตามที่ใบไม้นะครับ และสิ่งที่น่าเศร้ามากๆนะครับ ก็คือเจ้าโปเกรูทต่างๆนะครับ โปเกรูทต่างๆ อย่างแรกเลยนะครับโปเกรูทของที่เป็น M Ball นะครับ บอกลาต้นไม้ M Ball ไปได้เลย ต้นไม้ M Ball จะถูกลบออกไปในเวอร์ชัน 1.16.5 นะครับ จะเหลือเป็นเพียงแค่เป็นรูปโปเกบอลวางอยู่กับพื้นแบบธรรมดาธรรมดาเลยนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ถูกปรับเปลี่ยนไปนะครับก็คือใน Beast Ball นะครับจะเพิ่ม tier 3 drop เข้าไปด้วย นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าปกติ Beast Ball เนี่ยจะ drop แค่พวกเพจ Memory RC Move Ultra Ball ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าในปัจจุบันนะครับ พวก Beast Ball อะไรพวกนี้เนี่ยจะ drop ของ tier 3ไปด้วย อย่างเช่น EP Share All Lucky Egg Power Lens Power Bancer หรือพวก Choice Band อะไรพวกนี้จะถูก drop เข้าไปในBeast Ball ที่เป็น root ด้วยนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนไปของ PIXELMON นะครับ ครับผมก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับ แต่จริงๆแล้วจะมีรายละเอียดยิบย่อยของตัวเกมที่ถูกเปลี่ยนไปเยอะพอสมควรนะครับ แต่ผมเชื่อว่าไอ้การที่มันเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันทำให้ตัวเกมนะครับน่าเล่นมากยิ่งขึ้นมากๆเลยนะครับ เพราะว่า1เลยของมันสมดุลขึ้นนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องของเฟ้อเร็วในช่วงต้นเกม ในช่วงที่เรามาช้าแล้วของจะเฟ้อนะครับ เพราะว่าพวก root ต่างๆพวกนี้เนี่ย drop น้อยลงมากๆนะครับ M Ball เนี่ยหากว่าเจอนั่นคือนับเป็นบุญของชีวิตแล้วจริงๆนะครับไอ้พวก M Ball root อะไรพวกเนี้ยแน่นอนครับว่ามันจะช่วยส่งเสริมความสมดุลในเซิร์ฟเวอร์ให้ผู้เล่นที่เขาได้เล่นเนี่ยได้รู้สึกว่าเราสามารถกลับมาตามผู้เล่นที่เขาเล่นก่อนหน้านี้ได้อยู่แล้วนะครับแน่นอนว่า มันอาจจะรู้สึกว่าเล่นยากขึ้นนะครับ แต่มันก็สนุกขึ้นจริงๆ อยากให้ทุกคนได้เข้าไปลองกันก่อนนะครับสำหรับเวอร์ชันใหม่เวอร์ชันนี้เนาะอ่ะก็สำหรับวันนี้นะครับคลิปของผมก็น่าจะมีเพียงประมาณนี้นะครับ หากใครติดตามไม่ว่าเป็นช่วงที่ผมหายไปหรือว่าช่วงที่ผมยังอยู่นะครับ ก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ เดี๋ยวหลังจากโรงเรียนของผมที่ผมสอนเนี่ยปิดเทอมแล้วนะครับ สัญญาว่าจะกลับมาทำคลิปให้สม่ำเสมออีกครั้งหนึ่งนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณ 152 Subscribe รวมถึงคนที่อาจจะ sub เพิ่มในวันนี้นะครับ ขอบคุณที่ร่วมเดินทางกันมาตลอดเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้ากับ Pixelmon Server Pika New World กันนะครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกัน bye.